สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ นกเอารถมาล้างนะคะ เอารถมาล้างเข้าทำความสะอาดเนาะ ซึ่งแบบภายในเนี้ยนกอาจจะแบบทำความสะอาดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย นกก็เลยเออตัดสินใจเอามาเข้าร้านดีกว่านะคะ แล้วก็ แล้วก็ ให้ เขาทำความสะอาดให้นะคะ รถมันก็จะเข้าร้านอะเนาะ เข้าร้านคือรถมันก็น่าจะดูใหม่ไปเลยดี คือจริงๆ ถ้าเราล้างเองอะ เราล้างได้แต่ภายนอก เราก็เช็ดเบาะอะไรได้นิดหน่อย แต่นกอะไม่มีเครื่องดูดฝุ่นภายในรถไงนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ทำเองนะคะ ก็เลยเอามาเข้าร้านดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเดินทางไกลนะคะ เรามารอลุ้นกันว่าเดินทางไกลของนกเนี่ย นกจะไปไหนนะคะ พรุ่งนี้มีเดินทางไกลเลยนะ เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์พี่ เอฟ ซี ดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็ ประมาณนี้ อันนี้เป็นบรรยากาศนั่งรอรถนะคะ ก็ลมเย็นดีนะ มัน ก็เขาก็มีพัดลมให้ด้วยนะคะ ก็ไม่ได้ร้อนเนาะ บรรยากาศมันลมหนาวมาแล้วนะคะ รถนกก็ตอนนี้จอดอยู่ข้างหลังนู้น ยังไม่ได้ขึ้นล้างเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ นี่ ตอนนี้ก็สองคันนี้นะคะ นี่รถมันอยู่โน่น ก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ๆเขาก็ล้างเนาะ ร้านนี้นะคะ แต่ก่อนนะอยู่ข้างในตรงนู้น แต่อันนี้เอาย้ายมาที่ใหม่ขยายที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่เราบริการมาตลอดนะคะ ตั้งแต่รุ่นปู่ละ คือปู่เวลารถมีปัญหาหรืออะไรอย่างงี้ก็จะเข้าร้าน ร้านนี้ตลอดไม่ว่าจะล้างหรือว่าน้ำมันหรืออะไรอย่างงี้ก็ร้านนี้นะคะ เป็นแบบเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่เรารู้สึกว่า เขาบริการให้เรา เขา เขาให้เราดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกประทับใจนะคะ เราจะแบบไม่ว่าร้านเขาย้ายไปอยู่ไหน เราก็จะแบบตามนะคะ เป็นร้านที่รู้สึก เอ่อ เอามาทีไรก็ไม่เคยผิดหวัง อะไรอย่างงี้ แล้วลูก อ่า คือประทับใจอะค่ะเนาะ เหมือนเราแหละ เวลาเราซื้อเสื้อผ้าหรือเราซื้ออะไรก็ช่าง เวลาแบบแม่ค้าบริการดี หรือว่า อ่า ปรึกษา ให้คำปรึกษาเราดี อะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากจะใช้บริการไปเรื่อย ๆ นะคะ ตอนนี้ก็รอนะคะ ซึ่งนกมาสักพักแล้วแหละนะคะ มาคนเดียวน้องไม่มาด้วยนะคะ มาคนเดียวนะคะ น้องไม่มา แต่จากล้างรถเสร็จเนี่ย นกก็จะพาปู่นะคะไปคลินิก ปู่ปวดแขนนะคะ ก็จะพาปู่ไปคลินิกเนาะ หลังจากที่ล้างรถเสร็จนะคะ ใครที่สนใจเสื้อมัดย้อมครามก็ทักมาได้นะ ที่ ไลน์ แอดนกนะคะ แอท เอส แอล เอ็ม สองเก้าแปดศูนย์ ดับเบิลยู นะคะ เออ เมื่อวานนะคะ เมื่อวานแบบงานไหลเรือไฟคือแบบสวยมาก สามลำใช่ไหม เขาปล่อยสามลำ หนูไม่เข้าใจว่าเขาปล่อยวันละกี่ลำนะ แต่วันที่นกไปเมื่อวานน่ะ เขาปล่อยสามลำนะคะ เป็นไหลเรือ เป็น เป็นเรือที่เขาประกวดกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มารอผลสรุปว่า อำเภอไหนจะได้ที่เท่าไร รางวัลความคิดสร้างสรรค์ ความสวยงาม อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ มีคนจุดแบบว่าเล่นอะเนาะ เขาเรียกอะไร จุดไฟ จุด อ่า อะไรอย่างเงี้ย คือก็มีเหตุการณ์แบบมันไหม้หญ้าอะค่ะ พอมันไหม้หญ้าปุ๊บ ควันโขมงเลย ควันโขมงเลยนะคะ เดี๋ยวนกจะเอาคลิปให้ดูแล้วกัน มีนะ เดี๋ยวหนูจะแทรกคลิปลงในนี้แล้วกันเนาะ เมื่อคืนนี้แบบควันโขมงเลยนะคะ เพราะว่าเด็กเขาเล่นแล้วเขาก็ทิ้งลงไปทั้งหญ้า เพราะว่าแม่ แม่ แม่น้ำมันจะ มันจะตรงแม่น้ำอะ ตรงไอ้นี่จะมี จะมีต้นไม้ มีหญ้า มีอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าน้ำยังไม่ได้ขึ้นสูงขนาดนั้นน่ะค่ะ ก็เดี๋ยวนกอะจะแทรกคลิป คลิปนั้นน่ะเอาให้ดู เพราะว่านก นกถ่ายไม่ถึง แปด นาที แต่ว่านกก็เลยแบบ อ่า ลองถ่ายสั้น ๆ เอาไว้ให้พี่ ๆ เอฟ ซี ได้ดูกันเนาะ เป็นเหตุการณ์ที่แบบถ้าไม่มีผู้ใหญ่ อย่างเงี้ย เราก็ต้องระมัดระวังเนาะ แล้วผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างต้อง ต้องดูลูกหลาน อะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าเด็กอะมันเล่น มันเป็นอะไรอะ เขาเรียกเป็นอะไร เป็นไฟเย็นหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ พอทิ้ง ทิ้งลงแล้วควันมันโขมง เขาก็ ก็ลงไป ไปดับนะคะ เพราะว่ามันไหม้หญ้า เมื่อคืนนี้เนาะ แล้วก็อากาศหนาว หนาวนะคะ ลมเย็นหนาวเลยอะ จนน้อง ส จนน้องสองนะคะ ต้องเสียสละเสื้อแขนยาวให้นก เพราะว่านกอะเอา เอาไปอยู่ แต่ว่านกลืมไว้ในรถ น้องก็เลยแบบตอนนั่งกินข้าว น้องก็เลยเอา เอาให้นกนะคะ เพราะว่านกหนาวเนาะ ก็สนุกนะคะ สนุกเนาะ สนุกสนาน แต่ว่าคน คนถ้าเทียบกับปี ปีที่ไม่มีโควิดอย่างเงี้ย คนถือว่าน้อยนะ ปกตินี่จะแบบ โอ้โฮ แทบจะเดินไม่ได้นะคะ ที่แบบ ที่แบบ ที่แบบไม่ใช่ช่วงโควิดอะ ปีก่อนๆ ปีที่ไม่มีโรคอันนี้มานะคะ คือแบบคนเยอะ คนแน่นมาก แล้วก็ทางเดินแทบจะไม่ <laughs> ไอ้นี่กันเลยนะคะ จริงๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้นกด้วยเนาะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของนกนะ ส่วนใครที่สนใจเสื้อมัดย้อมครามทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าพรุ่งนี้นกจะเดินทางไปไหน แล้วเดินทางไกลด้วยนะ เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ค่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นว่านกจะไปไหนนะคะ อ่า นี่ก็ดูบรรยากาศที่ร้านรอก่อนนะคะ ที่คาแคร์ ใหญ่อยู่นะ ใหญ่นะคะร้านเนี้ย เดี๋ยวนกจะ อ่า แทรกคลิปที่เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ให้ดูนะคะ อาจจะแป๊บเดียวไม่นาน นี่นะคะ ตอนนี้ไฟไหม้ เนี่ยพากัน เอายังจะจุดอีกนะรัวเอ้ย เอาเอา เอาสิเลยลูกละ โอ้ยนี่ไฟจะเหมือนไฟ ไฟ อ้าอันนี้บอกเป็นแต่อันนี้มันลิ้นอันนี้หรือเปล่า เอาบานนี้พากันนี่เลยบานนี้ จุดกันจนมันเขาน่าจะรู้มันจะ
แล้วมันลามไปไหมอันนี้
ไม่ยากมันก็ลามไปหมด
ลามไปด้วยหนึ่งอ่ะ ไปละแม่
เป็นอย่างดอกผมมาห้องเฮาดอก นี่นะคะ ประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศเพื่อนบ้าน สบายดีกันไหมคะ ประเทศลาว
ถ้าเขาเพิ่นถ้าเพิ่นแนวมาน่าจะเห็นเฮาเลย
ฮะ ไม่เห็น ขนาดเรายังไม่เห็นไปเลยอ๋อเหรอ
ดาวเขาบัว
แม่น่ะอ่ะอ่ะไอฝั่งลาวฝั่งเนี้ยค่ะ ฝั่งของนครพนมเนี่ย บอกว่าอ้ายเอานี่ยังเป็นอย่างละเมื่อยน้ำดอก
อ่าก็วางไว้อย่างนั้นเลย มันละลุกไปหัดไฟเศร้าแล้วไฟหัน
เพื่อนไปมอสละมั้ง
มันแรงบ่ทันได้นี่
เพื่อนไปละมอสละล่ะเพื่อนไปมอสละบ่เป็นแต่นี่นะคะ
หนาวหนาว
<laughs> ฝั่งลาว ฝั่งลาวนี้หนูก็ไม่รู้ว่าเป็นอำเภออะไรเมืองอะไรบ้านอะไรเนาะแต่รู้ว่า เพื่อนบ้าน
เออ
บ้านเรา เออไปดับแล้วใช่ไหม
ในการนะบอกใต้ฟ้า
นี่ค่ะไฟสวยมากเลยฝั่งลาว
แสดงว่าไอ้ไฟไหม้ดูดิ แผลกู
ฝั่งลาวสวยมาก จะเบิ่งเราเราเลยถามเนาะ
เราว้าวคนเราว้าวให้จังว้าว เพราะว่า
นี่บรรยากาศนะคะ
มันแรงบททันได้หมดวัน
อันนี้เราจุดที่เรานั่งเนี่ยเป็นจุดคนนั่ง กันอยู่ข้างๆน้อย แต่ว่าถ้าเดินไปตรงนู้นจะคนเยอะมาก เดินไปตรงนู้นนะคะ
โอ้ยบาดทับหมอกับบ่ได้มันนอนจ้าง
<laughs> ก็จะเห็นคลิปที่นกแทรกเข้าไปให้ดูแล้วเนาะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นกขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งด้วยมันจะได้แจ้งเตือนนะคะสำหรับคลิปนี้นกขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย